กองทุนชุมชนถือว่าเป็นแหล่งเงินทุนที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้อย่างเท่าเทียมกันครับ เพื่อการสร้างงาน สร้างอาชีพ แต่ใช่ว่าทุกอาชีพจะประสบความสำเร็จเสมอไป จนทำให้เกิดภาระหนี้สินหลายสัญญา กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย จึงมีแนวทางในการลดภาระหนี้สินครัวเรือนหลายสัญญา ด้วยการจัดตั้งศูนย์จัดการกองทุนชุมชน เพื่อเป็นการแก้ไขและปรับโครงสร้างหนี้ครัวเรือนร่วมกันอย่างเป็นระบบ พร้อมเสริมวินัยทางการเงิน จนนำไปสู่ชีวิตที่มีคุณภาพครับ ซึ่งวันนี้ครับเรามีอีกหนึ่งตัวอย่างสำคัญในการเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสอย่างสมดุลครับ กับที่นี่ครับ ชุมชนบ้านส้มป่อย หมู่สอง ตำบลส้มป่อย อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษครับ
พ่อเบิ่งติล่ะกล้วยเราบ่เสียแรงที่เราไปกู้เงินเขามาซื้อยาฉีดซื้อปุ๋ยเนาะ
อืมมันก็งามอีหลีเนาะแม่เนาะแต่ว่าถ้าเฮานั่นไปยืมเงินมาตั้งหลายกองทุนมันสิไหวบ่ล่ะ
พ่อบ่ต้องเป็นกังวลดอก จั่งใดเราขายผลผลิตเรา เราก็ได้เงินไปคืนกองทุนเขาอยู่แล้ว
เอาต่างซื้อกล้วยสวนเจ้า
คือได้น้อยแท้ กล้วยบักงามคือให้น้อยแท้
โอ้ยกล้วยมันหลายเดี๋ยวนี้มันล้นตลาดมันก็บ่มีราคาให้ได้ส่ำนั้นละ
ขออีกแหน่ อันนี้ไว้สิกู้เงินเขามาซื้อปุ๋ยซื้อยาเดะนี่ มันบ่มีเงินสิใช้หนี้เขาเดะนี่ มันบ่พอ
โอ้ยบ่ได้ดอกข้อยก็บ่ได้กำไรอิหยัง
บ่เป็นหยังเนาะแม่ เดี๋ยวจั่งค่อยหาวิธีแก้ไขอีก อ้าวค่อยๆเว้ากับเพิ่นเด้อมีหยังก็ค่อยๆไปกับเจ้าหน้าที่เพิ่น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณประไพกับคุณนารินทร์มื้อนี้ครบสัญญาเงินกู้ คุณประไพกับคุณนารินทร์สิมีเงินมาใช้หลายปานใดน้อครับ
โอ๊ย พ่อผู้ใหญ่มื้อนี้ขอเลื่อนไปก่อนได้บ่ค่ะ เพราะว่าสัญญาเงินกู้มันหลายสัญญาแหมค่ะ บ่มีเงินสิมาใช้หนี้แหมค่ะ
อ้าวมื้อวานมื้อก่อนหว่างสองสามมื้อคุณประไพกับคุณนารินทร์ขายของได้ตั้งเยอะแยะเอาเงินไปไสเบิดน้อครับ
โอ้ยพ่อผู้ใหญ่ขายของก็ได้หลายอยู่ดอก แต่ว่าปีนี้นี่สินค้าราคาก็ตกต่ำเงินที่ได้มาก็ไสสิไปซื้อยาฉีดสารเคมีสงสัยปีนี้สิขาดทุนคักๆล่ะ
พี่ทั้งสองคนบ่ต้องเป็นกังวลนะคะ เพราะว่าตอนนี้เรามีศูนย์จัดการกองทุนชุมชนนะคะ ทางศูนย์ของเรานะคะ ได้รวบรวมสัญญาการกู้ยืมของเราหลาย ๆ สัญญานะคะ มาบริหารเป็นสัญญาเดียวก็จะเกิดเป็นหนึ่งครัวเรือนหนึ่งสัญญานะคะ เป็นการปรับโครงสร้างหนี้ได้อย่างครอบคลุมค่ะ
คันซั้นก็ขอบคุณหลายหลายเด้อค่ะ พัฒนากรช่วยพวกเราแหน่เด้อค่ะ
จั่งใดมันก็เป็นหน้าที่ของหนูอยู่แล้วนะคะ หนูก็อยากให้พี่ประไพลองมาเฮ็ดเกษตรอินทรีย์เบิ่งนะคะ เพราะว่าทางศูนย์ของเรานะคะ ได้ส่งเสริมให้ครอบครัวนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้พี่ก็จะได้ลดต้นทุนแล้วก็บ่เป็นหนี้เป็นสินอีกอะค่ะ
ว่าซั้นพัฒนากรช่วยพวกเราแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายหลายค่ะ
เพิ่นได้ช่วยเราแล้วล่ะบัดนี้สสบายใจได้
เรื่องราวของพี่ประภัยคำนันถือว่าเป็นแบบอย่างในการปรับเปลี่ยนชีวิตที่กรมการพัฒนาชุมชน ส่งเสริมและสนับสนุนภายใต้การดำเนินงานของศูนย์จัดการกองทุนชุมชน จนกลายเป็นการสร้างความสมดุลในชีวิต ลดต้นทุน และเพิ่มรายได้ครับ